รู้จักพระคริสต์ เพื่อพระคริสต์เป็นที่รู้จัก นี่เป็นหัวใจของพระคริสตธรรมเชียงใหม่ CTS ของเรา แล้วก็เป็นหัวใจของวิชาพระคัมภีร์ใหม่หนึ่งคือพระกิตติคุณจนถึงกิจการ วิชานี้นะครับเราศึกษา 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกเราศึกษาชีวิตของพระเยซูทั้งในแนวนอนและในแนวตั้ง ในแนวตั้งเราจะศึกษาพระกิตติคุณแต่ละเล่มคือมัทธิว มาระโก ลูกา และยอห์น ในฐานะที่เป็นหนังสือที่มีเอกลักษณ์ของแต่ละเล่ม ในแนวนอนเราจะศึกษาชีวิตของพระเยซูที่ถูกบรรยายเป็น4ภาพแต่เป็นพระเยซูองค์เดียวกัน การศึกษาในแนวที่2คือการศึกษาพระเยซูในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม เหมือนกับ ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลที่ผนวกและจัดระบบสิ่งต่างๆให้เข้าด้วยกัน ชีวิตของพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางของพระคัมภีร์ทั้งเล่มที่เราจะมีโอกาสได้เห็นการปฏิติประต่อแผนการของพระเจ้าที่สำเร็จในพระเยซูคริสต์ และการศึกษาในด้านที่3คือการศึกษาศาสนศาสตร์คลุกฝุ่น หมายถึงศาสนศาสตร์ที่ไม่ใช่อยู่ในหอคอยงาช้างแต่จะเป็นศาสนศาสตร์ที่พระเยซูเดินคลุกฝุ่นอยู่ในปาเลสไตน์ในศตวรรษที่1และวิชานี้จะพาเราเดินไปกับพระองค์ในศตวรรษแรกนั้นเพื่อจะพาเราให้พบกับศาสนศาสตร์คลุกฝุ่นที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ พระคริสตธรรมเชียงใหม่อยากจะเชิญชวน ผู้นำผู้รับใช้และคริสเตียนทุกคน ที่จะมีโอกาสมาเรียนรู้จักพระเยซูคริสต์ ให้พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา